นั่งอย่างผ่อนคลาย ไม่มีการเกร็งร่างกายใดๆทั้งสิ้น จงระลึกถึง ความเป็นปัจจุบันกายนั่งสมาธิ ปัจจุบันกายนั่ง ปัจจุบันลมหายใจเข้าออก ทำความชัดเจน ให้สติ จิตใจอยู่ในปัจจุบันของเรา เราไม่ควรที่จะตายใจ ไม่พึงตายใจ ในชีวิตสังขารร่างกาย มีการเกิด ต้องมีการแก่ เจ็บ ตาย ในที่สุด สิ่งใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่พึงตายใจ กับมัน ไม่พึงตายใจกับชีวิตสังขารร่างกาย ไม่พึงเพลิดเพลิน กับร่างกาย กับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับร่างกายนี้ทั้งหมดตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ ตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์สวยสดงดงาม เป็นต้นไป จนถึงที่อยู่อาศัย บ้านช่อง รถลา ปัจจัยเงินทองทั้งหลาย ไม่พึงตายใจ แต่ควรมีสติปัญญา รู้จักรู้เท่ารู้ทัน รู้ไว้เสมอว่าเราต้องจากมัน แน่นอน เราควรแสวงหา ประโยชน์ ที่มันจะเป็นประโยชน์ที่แท้จริง ฟังธรรมด้วยความรู้ตัวอยู่เช่นนั้นทำสติทำสมาธิทำความรู้ตัวอยู่กับกายนั่นแหละ ทบทวนองค์ธรรมะต่างๆ ทบทวนสติความรู้ตัวสมาธิ ละวางความคิด ฟังธรรมด้วยอาการเช่นนั้น ไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องไปใคร่ครวญอะไรหรอก เมื่อเราทำสมาธิฟังธรรมเช่นนั้นมันจะเข้าใจ ในสิ่งที่ท่านว่า เราจะต้อง ปลูกปีติ ปลูกความยินดี เราต้องมีความพอใจ ปลูกปีติปลูกความยินดี ในการฟังธรรม ในการนั่งสมาธิทุกอย่างการกำหนดฝึกจิตต่างๆเหล่านั้น บุคคลต้องมีความยินดีพอใจ ในการฝึกฝนจิตใจของตน นั่นก็เป็นปีติอย่างหนึ่ง ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอก ให้มีความพอใจมีฉันทะความพอใจอิทธิบาทสี่คุณเครื่อง ให้สำเร็จสิ่งที่ต้องประสงค์ เราประสงค์สิ่งใด ทางโลก หรือทางธรรม เราต้องมีฉันทะความพอใจนำหน้า ท่านเรียกอิทธิบาทสี่ ข้อที่สองวิริยะความพอใจ ฉันทะความพอใจวิริยะความเพียรพยายามของเราแหละ ก็คือความเพียรพยายาม ในปัจจุบันนี้ประคองจิต ให้รู้อยู่กับกายนั่นแหละ มีสติปัญญารู้เท่าทันกายนั่งรู้เท่าทันกายชีวิต กายชีวิตที่มันต้องแก่เจ็บตาย สิ่งใดๆที่เกี่ยวเนื่องโดยร่างกายนี้เราพึงรู้เท่าทันเสมอ ไม่พึงตายใจกับมัน กับชีวิตนี้ เราควรที่จะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท แล้วอะไรที่จะเป็นประโยชน์ที่แท้จริง เราควรรู้จัก ตอนนี้ก็เรากำลังทำประโยชน์ตน เป็นประโยชน์ในการบำเพ็ญเจริญกรรมฐาน เจริญกรรมฐานอะไร ก็คือการเจริญสตินั่นแหละ ให้มันต่อเนื่องเหมือนสายน้ำ จนกลายมันเป็น จนกลายเป็นพลังความสงบเกิดขึ้นพลังสมาธิเกิดขึ้นจากที่สติต่อเนื่องเหมือนสายน้ำนั้น ฐานที่หนึ่ง คือสิ่งใดที่เคยบอก ทำความรู้สึกไว้ที่ก้นที่พื้นที่เรานั่งนั้น อย่าไปถอนจิตมันขึ้นมาดูลมกระทบในท้อง ฐานที่หนึ่ง ถ้าไม่ได้ฐานที่หนึ่งก็มาฐานที่สองรู้เห็นท่านั่งพร้อมกับลมหายใจเข้าออกของเรา รู้ชัดเห็นชัดท่านั่ง พร้อมกับลมหายใจเข้าออก ฐานที่สาม ลมเข้ายาวออกยาวสั้นออกสั้น รู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับสิ่งใด รู้กองลมเข้ายาวออกยาวสั้นออกสั้น ที่ฐานที่สาม ถ้าไม่ได้หนึ่งก็มาสองไม่ได้สองก็มาสาม ถ้าไม่ได้สามก็ไปที่สี่ ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้ามาหยุดยั้ง ดูลมกระทบปลายจมูก ก็ได้คู่กันทำความรู้สึกอยู่ ทำความรู้สึกให้มันเต็มบริบูรณ์อยู่ใบหน้านั่นนะ ไม่ต้องดูลมกระทบก็ได้ดูลมกระทบด้วยก็ได้ เพื่อกระชับไม่ให้จิตมันหนีออกไปไหน ไม่ให้จิตมันหนีออกจากร่างกายไป ไปสู่สภาวะอื่นๆที่มันไม่ใช่สภาวะตนของตน คือมันจะไปสู่สภาวะสิ่งอื่นในโลกนี้ ไปสู่สภาวะคนอื่นสิ่งอื่น จิตใจมันประมาทไง มันเป็นอยู่ด้วยกันมันก็ต้องจากกันไปมีการ แต่คนเราไม่ค่อยไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาธรรมนั่นนะมันมีแต่ปัญญาทางโลก แต่ปัญญาทางโลกมันรักษาใจของตนเองไม่ได้เลย ปัญญาทางโลกมันไม่สามารถรักษาใจตนเองได้ ต้องบำเพ็ญ เจริญสติความรู้ตัวปัญญาภายในของเราเท่านั้น ในส่วนลึกคนเราเนี่ยมันมีความว้าเหวเงียบเหงาในจิตใจนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ในสโมสรสันนิบาต ผู้คนมากมายนั่นน่ะ มนุษย์ทั้งหลายอ่ะ ในสโมสรสันนิบาตนั้น ย่อมจะมีความว้าเหวเงียบเหงาอยู่ในใจ แม้จะอยู่ในหมู่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูงก็ตาม แต่ใครเล่าจะรู้ว่าภายในแห่งหัวใจของเขาจะว้าเหวเงียบเหงาสักปานใด ถ้ามนุษย์ว้าเหวเงียบเหงา ก็ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงของ จิตใจตนเอง เพราะสิ่งใดๆภายนอกมันไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงทั้งหมดทั้งสิ้น ธรรมเท่านั้น เป็นเกาะเป็นที่พึ่ง ธรรมก็ไม่ใช่ว่า เป็นธรรมคำสอนนั้นทั้งหมด อาศัยปฏิบัติตามคำสอนนั่นแหละ ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาให้มันเป็นที่พึ่งของใจในภายใน ทำสติ เจริญสติในกายเวทนาจิตธรรม ในความรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นน่ะ ทำสติให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้นให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ทำสมาธิให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ทำปัญญา ให้มันเป็นที่พึ่งของใจ นั่นน่ะ ใครล่ะจะ สนใจกันสักกี่คน นั่นคือการทำตามคำสอน ท่านบอกอัตตาหิอัตตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครที่ไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งให้แก่ตนได้อย่างแท้จริง นี่คือคำสั่งสอนสูงสุด การภาวนาเนี่ยก็เพื่อให้เข้าถึงที่พึ่งในใจของเรานั่นแหละ เมื่อเข้าถึงที่พึ่งในใจได้ มันก็ ดับความว้าเหวเงียบเหงาในจิตใจนั้น มันไม่ตาย ชีวิตนี้ มันตายอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่า จิตใจที่มีที่พึ่งแล้วนะแม้มันอยู่คนเดียวมันก็ไม่ตายหรอก มันไม่เงียบเหงาในใจเพราะมันมีธรรมเป็นที่พึ่ง มันมีการเจริญธรรมเป็นที่พึ่งเจริญสติเป็นที่พึ่ง เจริญสมาธิเจริญปัญญาพิพิจารณากายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความคิดปล่อยวางธรรมอารมณ์ มันมีปัญญาเป็นที่พึ่งของตน มีสติมีความรู้ตัวมีสมาธิเป็นที่พึ่งของตน มีใจผู้รู้เป็นที่พึ่งของตนใจเป็นใจผู้รู้เป็นที่พึ่งของตนของตนเอง นี่คือการแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล แก่จิตใจตน มีแต่การประมาทนอนใจกันนะนะ อยู่อย่างประมาทนอนใจ นึกว่าเราจะไม่พัดพากจากมันไปเลยแหละ ข้าวของวัตถุเงินทองต่างๆนะนะ กระทั่งร่างกายนี้ เรานึกว่าเราจะไม่พัดพากจากมัน เรานึกว่าเราจะไม่พัดพากจากกันซึ่งกันและกัน เราจึงอยู่อย่างประมาท มีแต่การอยู่อย่างประมาทกันนั่นนะ เมื่ออยู่อย่างประมาท ไม่ได้อยู่อย่างมีธรรมเป็นที่พึ่ง ถ้าอยู่อย่างมีการเจริญธรรมเป็นที่พึ่ง อย่างเช่นเจริญ อยู่อย่างมีคำสอนอย่างเช่นท่านสอนให้เจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญสติธรรมยัญ เราปฏิบัติตามเจริญสติให้มันเป็นที่พึ่ง เจริญความรู้ตัวสมาธิปัญญาให้มันเป็นที่พึ่งของใจนั่นแหละ มันจะอยู่อย่างอบอุ่นจิตใจนะ อยู่อย่างปัญญาพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายเสมอว่าเออเราจะไม่ตายใจกับชีวิตนี้ คือสอนจิตใจไม่ได้ไปสอนร่างกายมันเนื้อหนังร่างกระดูกนี้ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ลมหายใจร่างกระดูกต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ แต่มันเป็นการบำเพ็ญสอนใจของเราต่างหากเรา ที่จะสอนใจของเรา ไม่ให้มันตายใจกับชีวิตสังขารร่างกาย เนี่ยมันอยู่อย่างประมาทกันหรือเปล่า ถ้ามันอยู่อย่างประมาทกันมันไม่รู้จักอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยการเจริญสติให้เป็นมันเป็นที่พึ่งของใจ ถ้ามันไม่อยู่ด้วยการเจริญความรู้ตัวให้เป็นที่พึ่งของใจของใจเจริญสมาธิเจริญปัญญา ให้มันเป็นที่พึ่งของใจเนี่ย มันอยู่อย่างประมาทแต่ถึงคราวเวลานะเวลามันจะตายจากกันไปพัดพากจากกันไปนะ มันจะต้องร้องห่มร้องห่มร้องไห้หากันนะ เศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้หากัน ขนาดนั้นนะ ก็เพราะมันไม่ได้เห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญธรรม ฉันทะความพอใจความพยายามเนี่ย มีความยินดีมีความพอใจในการ ประพฤติธรรมนี้ มันเป็นสำคัญ และเราจะเบิกบานใจ มันจะนั่งได้ทนได้นานมันจะไม่เบื่อ ในการประพฤติธรรม ประพฤติ เจริญสติสมาธิปัญญา ปลูกสร้างธรรมให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ปลูกธรรมขึ้นที่ใจให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ปลูกสติ ปลูกสมาธิปลูกปัญญา ให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ปลูกสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม ให้เป็นที่พึ่งของใจ แต่ว่าปลูกธรรมให้เป็นที่พึ่งของใจ แล้วเรามานั่นน่ะ พยายามอยู่อย่างนั้นน่ะ กำหนดสมาธิก็กำหนดให้มันได้แล้วก็พิจารณาสลับกันไปนั่นน่ะ รู้จัก นั่นแหละ เหมือนเราปลูกต้นไม้ เราต้องการอาศัยร่มเงาของมัน ปลูกต้นไม้ก็ต้องดูแลต้นไม้จนมันเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมา ได้ร่มเงาของมัน อาศัยร่มเงา เราจะปลูกธรรมให้เป็นที่พึ่งของใจ ปลูกธรรมขึ้นที่ใจของเรา ปลูกธรรมที่ใจของเรานั่นแหละ พยายามอยู่งั้น เจริญเจริญสติให้เป็นที่พึ่งของใจ เจริญสัมปชัญญะความรู้ตัวเจริญความเพียรให้เป็นที่พึ่งของใจ พึ่งลำแข้งของตนเองได้ มีปัญญารู้เท่าทัน สังขารร่างกายนี้ หรือเราจะพิจารณาในแง่ความแก่ความเจ็บความตายก็ได้ ปัญญาเทียบเคียงไปร่างกายคนอื่นก็แก่เจ็บตายไปแล้วที่มีตายไปแล้วก็มี ในกาลก่อน คนที่เขาเกิดยุคครั้งพุทธกาลสมัยพุทธเจ้า แล้วสืบต่อๆกันมานะ เมื่อมีการเกิดแก่เจ็บตายไปหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ ไม่มีใครอยู่เลย เกิดก่อนก็แก่เจ็บตายไปก่อน มีแต่ มีแต่ความเกิดแก่เจ็บตายโลกนี้ จนมาถึงปัจจุบันนี้ ปู่ย่าตาทวดของเราก็แก่เจ็บตายไปหมดแล้ว แล้วเราจะไปเหลืออะไร เราจะไม่แก่เจ็บตายได้ยังไง มันก็ต้องต้องแก่เจ็บตายตามๆกันไปหมด จึงไม่ควรที่จะตายใจกับชีวิตสังขารร่างกาย กับสิ่ง ที่เนื่องด้วยสังขารร่างกายนั้นทั้งหมด แน่นอน นั่งให้มันกระชับกระชับเพ่งมันเข้าไป อยู่อย่างนั้นแหละ จะตายใจอะไร มีแต่สิ่งที่มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน นั่นน่ะสังขารร่างกาย ถึงกาลเวลาก็เสื่อม ฟันผุฟันหักฟันโยกฟันคอน มีความเสื่อมสภาพไป แล้วก็มีแต่สิ่งปฏิกูลไหลออกอยู่เป็นประจำ มันพิจารณาอยู่เป็นประจำเสมอมันก็บรรเทา ความลุ่มหลงในร่างกายนี้ได้ พิจารณาเป็นหนามยอกเอาหนามบ่ง สิ่งปฏิกูลมันมีอยู่จริงๆในร่างกายนั่น ดูจากพิจารณาสอนใจใจมันก็สงบระงับ บรรเทาไปจากความหลงในร่างกายนี้ได้ มันพยายามกำหนดมันต่อเนื่อง ถ้าใครเนี่ยนะ เดินลมหายใจเข้ายาวลึกแบบผ่อนคลายนั่นอย่างหนึ่ง แล้วก็รู้จักคิด ถ้าชอบหลับก็ยิ่งต้องคิด คิดแบบธรรมะ คิดอิงหลักคำสอน คิดใคร่ครวญ ใคร่ครวญชีวิตนี้ดู ถ้ามันไม่เห็นไม่เห็นร่างกายของตนก็ น้อมนึกดู คนที่เขาแก่เจ็บตายไปแล้วนะให้มันเห็นภาพอยู่ในใจนั่นแหละ มันจะบางครั้งก็จะช่วย ให้จิตใจมันเกิดปัญญาเห็นร่างกายชัด ตามความเป็นจริง หรือว่าทำความรู้สึก พิจารณากายโดยตรงได้ก็เอาทำความรู้สึก ซึมซับเข้าไป ทำความรู้สึก ไปที่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็น ทำความรู้สึกเข้าไปที่กระดูก ทั้งล่าง ทำความรู้สึกเข้าไปที่กระดูกขากรรไกร ขณะหนึ่ง สองขณะหรือสามขณะ คือทำความรู้สึกเข้าไปที่กระดูกอย่างเงี้ยเป็นต้น ทำความรู้สึกเข้าไป แล้วก็วิเคราะห์ ทำความรู้สึกเข้าไป จิตน้อมทำความรู้สึกเข้าไปที่กระดูก ขากรรไกรเงี้ย แล้วก็วิเคราะห์ดูรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกร ทำความรู้สึกอยู่ที่กระดูกขากรรไกรแล้วก็วิเคราะห์ ว่ารูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรนั่นน่ะ มันเหมือนกับรูปร่างหน้าตาของหนังไหม มันเหมือนกับรูปร่างหน้าตาของหนังไหม แล้วก็ จะรู้ว่ามันก็ต่างกัน ให้เห็นความต่างแล้วมันก็ต่างอยู่แล้วล่ะมันเป็นคนละสิ่ง เออการน้อม พิจารณาเนี่ยมันจะเกิดความรอบรู้เกิดปัญญา บางทีจิตมันก็จะสว่าง จากง่วงง่วงมันก็หายเลย ถ้ารู้จักพิจารณากายเป็นเนี่ยนะ มันจะสว่างกันที นั่นแหละสร้างปัญญาให้มันเป็นที่พึ่งของใจ ปัญญาธรรม นั่นแหละที่พึ่งของใจ มันอยู่อย่างนั้น น้อมมันอยู่ตรง มันทำไมไม่เป็นนะ พอเราไม่น้อมไปจริงๆมันก็ไม่เป็นนะสิ มันก็ภาวนาไม่เป็นนะจริงพิจารณาไม่เป็น กายมันไม่ได้หายไปไหนหรอก กระดูกมันก็ไม่ได้หายไปไหน กระดูกขาไกลกระดูกศีรษะมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ ทำความรู้สึกไปที่กระดูกกะโหลกกระดูก ขาไกลอย่างนั้นน่ะ ให้เห็นรูปร่างหน้าตาของมัน ไม่เหมือนกัน กับกระดูกศีรษะ ก็ไม่เหมือน เอาเทียบเคียงเข้ามาที่หนังว่ารูปร่างหน้าตาของหนังก็ไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของของกระดูก แต่มันจะค่อยๆเกิดปัญญาขึ้นมา รู้เท่าทันมารู้เท่าทันความเป็นจริง ค่อยๆรู้ความจริงขึ้นมาว่าเออ กายในกายมันเป็นอย่างนี้หรือไม่ได้มีสาระแก่นสารเลยในชีวิตนี้ มันก็ทำให้เราเบา บรรเทาไปจากความลุ่มหลงในกายตนได้ ถ้ามันง่วงก็รู้จักพิจารณาไปงั้นมันก็จะหาย ความง่วงจะหายเลยถ้าเข้าใจพิจารณาเป็นนะ ก็ความง่วงก็เป็นลักษณะหนึ่ง นั่นแหละลักษณะของปัญญาละ ทุ่มเทสิ่งต่างๆมาเยอะแล้วล่ะ เราจะทุ่มเทกับการปฏิบัติธรรมของเราบ้างนะบั้นปลายชีวิตมันจะเป็นอะไรไป มันไม่ต้องไปบั้นปลายชีวิตเราคนวัยไหนมันก็ปฏิบัติกันได้หมดอะ เห็นไหมล่ะ มีอยู่กับตัวเองแต่มันไม่สว่างไสวเลยจิต นั่งหลับตามีแต่ มันจะมีแต่เอาแต่หลับท่าเดียว นั่งก็ขาดความรู้ตัวทั่วพร้อมขาดสติขาดสัมปชัญญะขาดความรู้สึกตัวขาดไปหมดทุกๆสิ่ง ขาดไปหมดทุกอย่าง ขาดไปหมดเลยอะไรที่มันขาดขาดมันก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะ อะไรที่มันขาดมันขาดยินขาด มันขาดไปนะมันก็ผ้าขาดนั่นแหละ ขาดสติขาดความรู้ตัวนั่นน่ะ ขาดความเพียร ขาดความพอใจ ต้องมีความพอใจนะ ก็บอกแล้ว ความพอใจความยินดีนั่นนะเป็นปีติอย่างหนึ่ง เออแต่ยังไม่ใช่ปีติในองค์ฌานแต่มันก็ เมื่อเรามีความพอใจมีความยินดีในการเจริญสติ สมาธิปัญญานั่นนะ มันเป็นความพอใจฝ่ายเหตุ แล้วเราก็กำหนดพิจารณากระดูกเราได้หรือลมหายใจจนจิตมันสงบนิ่งหรือเกิดปัญญา มันก็จะเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมาในจิตใจนั่นคือปีติ ฝ่ายผล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ ต้องรู้จักรู้จักปลูกสร้างปีติขึ้นมานะ มันเป็นปีติธรรมนั่นนะ ต้องรู้จักปลูกปีติขึ้นมา ปลูกธรรมปลูกธรรมปีติ ขยันปลูกมันต้องปลูก ปลูกเพื่อใจของเราเนี่ยปลูกธรรม ปลูกธรรมเพื่อใจของเรา มันเป็นงานปลูกธรรม ปลูกธรรมเพื่อใจ คำสอนท่านชี้ทางบอกทาง แต่เราต้องทำตาม แล้วเราถึงจะรู้ซึ้ง แล้วเวลาปลูกนั่นนะขยันปลูกเนี่ยภาคปฏิบัติเห็นไหมล่ะ นั่งทีใดปล่อยมีแต่ปล่อยวาง มีแต่รายการปล่อยวาง มีแต่รายการปล่อยวางปล่อยวางหมดแล้วทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอให้ได้นั่งหลับนั่งเหิมเถอะ ขอให้ได้ไปท่องเที่ยว ขอให้ได้คิดฝัน ออกนอกกายไปเถอะ จิตใจมันอ่อนแอ มันไม่เข้มแข็ง ดูสิ ตายแล้วมันจะไปไหนเรา ลงนรกก่อนนะ ตายแล้วมันจะไปไหน ไม่ต้องห่วงเลย นรกมีกี่ขุมมันก็ไปหมดแล้วนะ อยู่อย่างตายใจ อยู่อย่างตายใจ เรียกว่าอยู่อย่างประมาท อยู่อย่างตายใจ กับชีวิตสังขารร่างกาย นึกว่ามันจะเป็นอมตะตลอดกาลมันจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่แท้ที่จริงแล้ว มันต้องแก่เจ็บตาย แท้ที่จริงแล้วมันต้องแก่เจ็บตาย แล้วจะไหนเราจะต้องอยู่อย่างตายใจล่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องมาอยู่อย่างตายใจ เพ่งสติเข้าไปเพ่งความรู้ตัวกระชับเข้าไปเพ่งสัมปชัญญะ มีฉันทะความพอใจกั้นลมหายใจเดินลมหายใจเข้ายาวลึกๆช่วยมันก็ไปสิ นั่นน่ะ แล้วมันชอบหลับ ชอบหลับแล้วก็นั่งให้มันเจ็บ เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเต็มที่ไปเลย จะได้เอาความเจ็บเป็นเพื่อน ในการช่วย ให้สติสมาธิปัญญาเจริญ คนในโลกนี้มันอยู่อย่างตายใจกันนั่นแหละ ยกเว้นผู้มีปัญญา แสวงหาธรรมเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ย เขามีสติมีปัญญา เขารู้ ว่าชีวิตของเขาต้องแก่เจ็บตายในที่สุด เขาจึงมาอยู่อย่างตายใจ จึงไม่มีการอยู่อย่างตายใจ แต่อยู่อยู่อย่างสร้างธรรมเป็นที่พึ่ง สร้างสติเป็นที่พึ่ง สร้างสมาธิสร้างปัญญา สร้างภาวนามยปัญญาไม่ใช่ทำปัญญาทำมาหากินนะ สร้างภาวนามยปัญญาจิตสงบทำความรู้สึกเข้าไปที่กายที่เวทนาทำความรู้สึกเข้าไปที่ความคิดที่ธรรมอารมณ์ ทำความรู้สึกเข้าไปที่กายเวทนาจิตธรรมโดยการพิจารณาปล่อยวาง เขาอยู่อย่างสร้างธรรมเป็นที่พึ่ง สร้างสติสมาธิสร้างความรู้ตัวสร้างปัญญาเป็นที่พึ่งของใจของเขา เขาไม่อยู่อย่างตายใจ เขาไม่มีวันจะอยู่อย่างตายใจได้ถ้าคนที่มีปัญญาเช่นนี้ ข่าวของวิจิตรสวยงาม สิ่งใดที่ ประดับประดาร่างกาย เนื่องโดยร่างกายทั้งหมดเลย รวมทั้งสิ่งต่างๆรวมทั้งร่างกายและสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยร่างกายทั้งหมดนั่นแหละ เราต้องมีสติปัญญารู้จักมัน รู้จักตั้งแต่ร่างกายนี้เป็นต้นไป เราต้องมีสติปัญญารู้จักรู้เท่าทันรู้จัก ตั้งแต่ร่างกายนี้เป็นต้นไป ยังสิ่งต่างๆที่เนื่องโดยร่างกายนี้ทั้งหมด ว่าเราจะไม่อยู่อย่างตายใจกับมัน ว่ามันไม่ใช่เรา สอนใจว่ามันไม่ใช่เรา แก่เจ็บตายไม่มีอะไรเอาออกไปได้ นั่นแหละ อยู่อย่างสร้างธรรมเป็นที่พึ่งนั้น สร้างธรรมเป็นที่พึ่ง เมื่อสร้างบ้าน เป็นที่พึ่งของร่างกาย ข้าวปลาอาหารขนมนมเนยลมหายใจ บ้านช่องเป็นที่พึ่งของร่างกาย ใจของเราก็ต้องมีที่พึ่งในจิตใจ สร้างธรรมเป็นที่พึ่งในจิตใจ สร้างสติสมาธิสร้างความรู้ตัวเป็นที่พึ่งของใจ อยู่อย่างไม่ตายใจไง ไม่อยู่อย่างตายใจ มีแต่อยู่อย่างตายใจอ่ะมันไม่ได้พิจารณาไง มันไม่มีสติปัญญาพิจารณามัน มันก็เลยอยู่อย่างตายใจ อยู่อย่างเพลิดเพลิน ในโลกนี้อยู่อย่างเพลิดเพลินในโลกนี้ เพลิดเพลินอย่างยิ่ง ในอารมณ์นั้นๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นันทิ เพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆเพราะมันไม่มีสติปัญญา มันไม่มีสติปัญญาธรรมอยู่ในใจ ประจำใจ รู้ว่าเออ ตั้งแต่ชีวิตสังขารร่างกายเป็นต้นไปยังสิ่งทั้งหลายในโลก ตั้งแต่ร่างกายซึ่งเป็นต้นต้นตอนั่นน่ะจิตมาอาศัยอยู่นั่นน่ะ ก็ต้องมีความแก่เจ็บตายไม่ควรตายตายใจกับมันเลย มีสติปัญญาพิจารณาความแก่เจ็บตายอยู่เสมอ รู้เท่าทันมันอยู่เสมอ สิ่งใดๆเครื่องประดับประดาเกี่ยวกับร่างกายก็ตามมันก็รู้เท่าทันหมด ถ้ามันมีสติปัญญา ในภายในอ่ะ ไม่อยู่อย่างตายใจ บุคคลมีสติปัญญา พิจารณาความแก่เจ็บตายอยู่เสมอแล้วมันก็ไม่อยู่อย่างตายใจได้ อยู่อย่าง สร้างธรรมเป็นที่พึ่งของตนเสมอ คนในโลกนี้ส่วนใหญ่มันก็อยู่อย่างตายใจกันทั้งนั้นนะ อยู่อย่างตายใจกันหมดเลย อยู่อย่างตายใจกันหมดไม่ว่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีสติปัญญา ข้างในแล้วเนี่ยไม่มีสติปัญญา ใจมันขาดสติปัญญาธรรมแล้ว มันก็อยู่อย่างตายใจกันทั้งนั้นน่ะอยู่อย่างประมาท ถ้าใจมันมีสติปัญญา พิจารณารู้เท่าทันความแก่เจ็บตายอยู่เสมอนั่นนะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะอยู่อย่างตายใจนั่นนะ อยู่อย่างตายใจไปหมด เราจะต้องจากมันไปหมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะต้องไปตายใจกับมัน รูปร่างกาย ความสุขความทุกข์ในกาย ความสุขความทุกข์ในจิตใจความทรงจำความคิดนึกต่างๆการรับรู้เนี่ย ถ้าใจมันมีสติปัญญา พิจารณารู้จักรู้แจ้งเห็นจริงมันอยู่เสมอมันจะไม่อยู่อย่างตายใจ มันจะรู้เท่าทันขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เป็นเปลือกของชีวิต ไม่ใช่ตน อย่างแท้จริง ตนคือใจผู้รู้นั่น เป็นตัวการสำคัญ ไม่ใช่ขันธ์ทั้งห้านี้ ขันธ์ทั้งห้านี้ไม่ใช่ตนเด็ดขาด ตนคือใจผู้รู้มันมีสติปัญญา พิจารณา เปลือกของชีวิตเสมอ พิจารณาขันธ์ห้าเสมอ รูปก็ตาม ความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจก็ตามสัญญาความคิดนึกดีชั่ววิญญาณการรับรู้เรื่องราวของความคิดก็ดี มีสติปัญญารู้เท่าทันมันเสมอ พิจารณามันเสมอ มันไม่ใช่ตนอย่างเด็ดขาด ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวไว้เช่นนั้น แน่นอน ยิ่งกว่าแน่ก็อีก มันไม่ใช่ตน มันไม่ใช่ตนหรอกให้รู้จักตนที่แท้จริงถ้าตนคือใจผู้รู้ของเรา ทำความสงบเข้าไปที่ฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั่นแหละละวางความคิด ละวางขาดจากความคิดน่ะเดี๋ยวมันก็จะเจอ มันก็จะสงบนั่นแหละ นั่นแหละจิตเดิมของตนนะมันสงบ พอสงบแล้วก็ ให้รู้จักทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำความรู้สึก ทำความรู้สึกเข้าไปที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยการพิจารณาของเรา ปลูกสร้างธรรมเป็นที่พึ่งของใจ นั่นแหละ สร้างสติขึ้นมา